โอ้โห แล้วดูภาพที่ได้นะครับ คมชัด นี่คือโปรเจคเตอร์ที่รองรับระดับ 4K เลย และตัวนี้เป็นของ Expose More โปรเจคเตอร์ตัวนี้รองรับระบบปฏิบัติการของ Android 13 ปะ มีอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มต้นที่ในส่วนของดีไซน์ของพี่แกเป็นผ้าหุ้มแบบดีมากๆนะครับ ส่วนนี้คือจอฉายนะครับ นวัตกรรมใหม่ที่แกปรับมาให้คือ auto focus และปรับสี่เหลี่ยมคางหมูให้แบบอัตโนมัติ เวลาเราปรับเคลื่อนย้ายต่างๆ มันจัดให้แบบ auto เลยนะครับ พูดถึงดีไซน์แล้วนะครับ ไปดูในส่วนของดีไซน์รอบตัวนะครับ มีในส่วนของขาตั้งสามารถยึดจับกับในส่วนของขาตั้งโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ และด้านหลังนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวเสียบ power supply เสียบช่อง USB นะครับเชื่อมต่อกับ Flash Drive ได้และอุปกรณ์อื่นๆนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกม รองรับได้หลายอุปกรณ์การเชื่อมต่อได้นะครับ และมีในส่วนของช่องเสียบ HDMI นะครับคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เครื่องเล่นเกม โอ้โห ตัวนี้ทำมาจบจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีช่องเสียบสาย AUX เชื่อมต่อในส่วนของลำโพงให้อีกด้วย แต่เอาจริง ๆ แล้วตัวนี้นะครับ พี่แกมีลำโพงมาในตัวด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็คือมีในส่วนของรีโมทควบคุมการ control นะครับ ขาดไม่ได้เลยคู่มือการใช้งาน และแน่นอนเจ้าตัวนี้นะครับมีสาย HDMI มาให้ด้วย บวกกับในส่วนของสาย power supply และเจ้าตัวนี้นะครับรองรับอินเทอร์เน็ตไร้สาย 2.4G และ 5G นะครับ ที่สำคัญเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ 5.0 เลยนะครับนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ และความคมชัดนะครับ ชัดถึง 4K เลยนะครับ ความสว่าง 5,800 ลูเมนเลยนะครับ เราแค่กดปุ่มนี้และก็ฉายขึ้นจอภาพปะไปดูกัน สตาร์ท เปิดเข้ามาเจอหน้านี้ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับปรับ auto focus ได้ตรงปุ่มบวกปุ่มลบตรงนี้นะครับ และฟังก์ชันแอปพลิเคชันของเขานะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ เต็ม ๆ เลยอ่ะลองปรับ setting กันดูนะครับนะ setting ไปที่นี่เชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อบลูทูธหรือเสียงของ Audio นะครับต่อแยกลำโพงก็ได้นะครับเพื่อนๆ และไอจุดเด่นจุดนี้นะครับคือเจ้าตัวของ Android 13 นะครับนี่ตัวเด่นของพี่แกเลยนะครับผมนะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้มีให้เล่นอีกเพียบเลยรีโมท smooth มาก โอ้โห แล้วดูภาพที่ได้นะครับ คมชัดไฟล์ 4K มากๆเลยดูละเอียดมาก โอ้โห จออย่างใหญ่ดูอย่างชัด เพลินๆเลยไม่ต้องมีทีวีกันแล้วเรา ไม่ว่าคุณจะดูหนัง ฟังเพลงดู Netflix ดู YouTube หรือเล่นเกม ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับทำงานก็ได้เชื่อมต่อมือถือก็ได้ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าใครกำลังมองหาโปรเจคเตอร์คุณภาพดี ฟังก์ชันครบ ตัวนี้จบเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งตะกร้าพิกัดไว้สีเหลืองตรงนี้นะครับ รีบกดเลยครับ ตอนนี้เขาจัดราคาดีมากๆครับ